สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับ พอกันอีกแล้วกับคันคาย ชาแนลครับ พาเขาป่าเขาดงคือเก่าแล้วครับ มาหาเลาะเบิงผักหวาน ลูกนี้มันคือมีบ่ ไปลุ้นพร้อมๆกันครับพี่น้อง ว่ามันสิมีบ่ ผู้นี่ ย่างโดนแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันครับ พอแล้วครับพี่น้องต้นหนึ่ง แต่ว่ามีแต่ดอกครับ สิได้เก็บเอาดอกแล้วครับ ดอกกำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับดอก เก็บเอาดอกไปแกงพี่น้อง เก็บเอาดอกงามๆมันเด้ออย่าเอาดอกแก่ นี่ครับดอกโอ้ดอกหลายครับ บ่มียอดเอาดอกมันครับพี่น้อง
ดอกมันแก่แล้ว
ดอกอ่อนๆก็มีนี่ดอกอ่อนๆนี่เก็บเอานี่ ดอกแก่อย่าเอาเอาดอกอ่อนๆ
จานมันแข็งเลย เสียก็ ฮะ ไปก็ไปหูดเอาแม่นบ่ มึงกับกูเลยจังมันฮะ
ต้นนี้ได้แค่ดอกครับพี่น้อง ดอกอ่อนๆหาดอกอ่อนเอาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ว่ามันจะมียอดให้เราเก็บบ่ หลังจากได้แต่ ดอกนั้น สวยงามครับบรรยากาศในป่าในเขา สวยงามมลีครับลมเย็นๆเรื่อยๆ ฝนตกมาสามสี่มือเขียวชุ่มแบบนี้ล่ะพี่น้อง พอได้ย่างเนี่ย ลมกำลังเย็นๆสบายๆครับ ย่างมาดนแล้วพี่น้อง ยังบ่เท่นเห็นผักหวานอยู่ครับ พ่อกกเดียวกกใหญ่ กกน้อยก็บ่มี บ่เป็นหยังพี่น้อง ถือว่ามาสำรวจป่าเบิ่ง ว่ามันมีอีหยังแน่ บ่มีอีหยังแน่ พยายามหนาเฮ็ดนี่บ่ต้องเว้าครับป่านี่ เต็มอาญะเลยพี่น้องหนาเฮ็ด มาเก็บแต่อยู่นี่ล่ะ ถ้าบ่มีอีกจักหน่อยก็สิลงเมื่อล่ะพี่น้อง เออ มีบ่ ไป ทีมงานกำลังย่างไปหาไม้ไผ่ มาแย่ ไข่มดแดงพี่น้อง แย่มดแดง อยู่ในป่าในดงคือเก่าพี่น้อง
ข้าวบดพูดอ่ะ โคกโคก เออ โอ้ยสีน่ะขาวจิ้มพูเลยเห็นบ่ ใครทำเลยทำเลย โอ้ย ห่าง มันใหญ่ทำทำสภาพอ่ะ ขยะขยะจ้ะ เออ ว่าคุณใจเย็นอยู่นะ
ค่อยๆค่อยๆ
ปั๊บแต่ต้องสู้อยู่ที่จุดทิมนะ
ใส่หลายบ่ โอ้ยมีแต่ใบไม้ พุ่นไข่อยู่ข้างล่างพุ่น <laughs>
เดี๋ยวกูอยาก มอง
เบิ่ง แง่ยังได้ไข่ล้นเต็มพื้นเลยพี่น้องเบิ่งปื๊ด มีแต่ไข่ กัดแล้วพี่น้องเอ้ย กัดแล้ว เต็มกระโตกระตนเลย ปื๊ดขึ้นมาจังได คักเนี่ยแท้ ปื๊ด <laughs> โอ้กัดโอ้ กัดเป็นกัดพี่น้อง โอ้ตาย ไปหาผักหวานพอห้างมดแดงก็ เสร็จแล้วครับ กัดเป็นกัดพี่น้องโอ้ยเต็มตัวเลย <laughs> นี่ครับพี่น้องห้างเดียว ขาวจุนพูนเลยครับในถุง เบิ้ง โอ้ เออนี่ครับ พอเด็กแกงใส่ผักหวานอยู่ดอกพี่น้อง เออย่างหาต่อครับ ต้นใหญ่หนึ่ง คนยังมาท่านเก็บกับ ทุ่งสิดีพี่น้อง เด็กไข่มดแดงล่ะ แกงใส่ไข่มดแดงใส่ปลาทู สดน้ำโกโก้เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังน้อนี่
กินบ่ได้ โอ้ห้างหลายครับใหญ่อยู่แถวอะ
มันใหญ่นี้ไปใส่บุห้างบักลายหนึ่ง หายากครับผักหวานเขาลูกนี่ ต้นเดียวคอนลอน ทั้งหมดท่านเห็นเพิ่มอีกอยู่พี่น้อง เด้ต้นหนึ่ง มียอดบ่นั่น ไปเบิ่งดู มีอยู่บ่ พอได้จักน้อยบ่
โอเค
มีแต่ใบแก่ละล่ะเนี่ย
แต่เขาไม่เก็บอะไร
ห้อยเขามาเก็บแล้วนี่ นี่ครับ ห้อยเขามาเก็บแล้วพี่น้อง พูดมีหยอดอยู่หยอดหนึ่งเอาสะสม กองเอาสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เลาะหาอีกจักน้อยพี่น้อง หายากปลานี่ผักหวาน ก็คือ ปลาที่แล้วหาง่ายอยู่ครับ
เห็ดอยู่ข้างหลัง ใส่สีนี่
เอาไป
ไม่เป่งเนาะ ยัง
สิให้กำลังใจอยู่ห่างๆดอกโอ้ยกัดคักแห้ง
โอ้ย
โอ้ยมีปลายหนึ่งนั่น เห็นบ่
เออ ไข่ข้า ไข่ข้าไข่ข้า เออมันบอกเขาทุ่งดอก เออเออตัดเข้าไป หาเหลี่ยมกัน เข้าไปได้
เนี่ยเขาบ่ถือก
เออ โอ้ยเหลือนิดหลาย
เออนั่นละเนี่ยเข้าไปเลย
อืมมันจังสิคือ รถอีหยังก็บ่ฮู้
บ่เห็นอีหยังหล่นจักหน่อย
เออนั่นน่ะหล่นแล้วไข่ขาด
พออีกแล้วครับต้นหนึ่ง บ่ท่านเขาจ้อย นี่ครับ
นี่ยอดเลย
บ่ท่านเขาซ้ำพี่น้อง นี่ครับ เขามาเอาไปก่อนแล้ววางมือสองมือเนี่ยพี่น้อง
บ่ไม่ได้แตกครับ โอ้ย คุณว่าได้แตกนี่นี่นี่ ไม่ได้แตกเออ เฮ้ยไม่ได้แตก นี่เอ๊ะ โอ้ มันก็มีอยู่นั่นแหละแต่ว่า มันมีบ่หลายวะ มี
มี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 
โอ้ มีแน่อยู่ดอก
กูโขบเลย
ไข่กำลังใหญ่อยู่
เออ
เออ ปวดแตกโคก
อือ
นักกระตูน
เออเออ
นักใช่ปะ
นักกระตุ้น แม่ที่นัก
นักแต่แม่เลย
หาผักหวานบ่ได้ก็แย่ไข่มดแดงละพี่น้อง
งานเบิดทุกหัง
ครับ เนี่ยอยู่ครับ โอ้ คือนักอยู่ดอกต้น นั่นหล่นเลย โอ้ อ๋อหล่นเลย
เกือบบ่ดี
ห้างบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ว้าว รูปแมนเลยกู อู้แมนบ่
แม่นแม่น
ใครบ่ล่ะ
ใครใคร
ใครยัง
ใครไง
เออเออ เนี่ยเบิร์ด เนี่ยบ่เป็นเนาะ เฮ้ยน้อยเดียวบ่หลายไข่ กำลังเฮ็ดเนาะกำลังมี
นั่นนี่ มาแล้ว
แนมต้นผักหวานน้ำเด้ อย่างลวงต้นผักหวานเด้อ คือสิบ่มีอีกแล้วล่ะพี่น้อง ย่างมาดนล่ะครับ สิได้อ้อมเขาแล้วก็ ลงเมื่อ เขาลูกนี่บ่มีอีหลีครับ มีอยู่สามสี่ต้น เพิ่นเอาไปเบิดล่ะครับมาบ่ทันเพิ่น แม่นบ่นอนี่นอ แม่นอยู่ครับพี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่ง กับบ่ท่านเพิ่นคือเก่า นี่ครับ ต้น บักยางใหญ่เลยพี่น้อง สองต้น บ่ท่านเพิ่นคือเก่าครับ โอ้ หากินยากเนาะ ผักหวานก็ได้ นี่ครับ เห็นหมองเพิ่นกอง กิ่งหักเบิด บ่ทันเพิ่นดอกพี่น้อง นี่ครับ ต้นบักยางใหญ่เลยสองต้นคู่กัน อันนี้ก็ปลาเห็ดล่ะพี่น้อง ที่เราเคยมาเก็บประจำประจำ ยามเห็ดออกรู้คน มหาศาลเลยครับปลานี่ อย่าน้อยยอดกระบ่มี นี่กับเบี้ยใหญ่ บ่ทันเขาคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ ต้นใหญ่เติบอยู่ บ่ทันเขาคือเก่าหั่นละ คนพื้นที่เขาก็หาคือกันครับ ย่างออกจากป่าแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ครับมื้อนี้มาบ่ทันเขา เห็นกกอยู่หาหกต้นกกใหญ่ๆ บ่ทัน เจ้าที่เขาครับเจ้าถิ่นเขา ได้พอสำน้อยนึงนี่แหละครับ เอาไปเพิ่ม ตัวอยู่บ้าน แกงใส่มดแดงที่เขาแย่กันมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคาย ชาแนล สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม